ตำเขย่าค่ะตำเขย่าพกไปได้ทุกที่เขย่าสองทีเนี่ยก็ได้กินแล้วค่ะ
ว้ายตายละนี่มันยายหลิวนี่นา อุ๊ย นี่ใส่ทองปลอมมาขายของแบบเนี้ยไม่อายคนอื่นเขาหรือไง
ใครบอกว่าทองปลอมอ่ะนี่มันทองแท้ๆฉันเพิ่งซื้อจากห้างทองเยาวราชเลยนะ
ทองจริงงั้นเหรอ <laughs> นี่แกแค่ขายตำเขย่าแบบเนี้ยจะมีเงินซื้อทองจริงมาใส่ด้วยเหรอ
ใช่สูตรเนี้ยฉันคิดค้นมาเองแถมไม่พอฉันเนี่ยมีแฟรนไชส์ด้วยนะ
งั้นฉันขอลองกินดูหน่อยละกันฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว
เธอแน่ใจนะว่าเธอจะชิมเมื่อกี้เธอยังดูถูกฉันอยู่เลยอะ
เออนะบอกว่าจะกินก็กินสิแต่ขอแซ่บๆนะ
ได้ถ้าเธออยากกินแล้วก็เดี๋ยวฉันเนี่ยทำให้ชิมแล้วกัน แปลกคน ว่าคนอื่นแต่ก็อยากชิมของเขา รอแป๊บละกัน อ่ะได้ละ
เออ ก็เข้าท่าดีว่ะ หืม อร่อยด้วย หลิว ฉันขอถามหน่อยสิแกเนี่ยขายตำเขย่าแบบนี้แกมีเงินเก็บถึงขั้นซื้อทองมาใส่เลยเหรอ
ก็ใช่ไงสูตรเนี้ยฉันคิดค้นมาเองแถมการตลาดเนี่ยฉันก็ทำเองกับมือเลยนะวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็สดใหม่ทุกวัน นี่ฉันจะบอกให้ฉันเนี่ยมีเงินมีทองได้ก็เพราะว่าตำเขย่าที่แปลกใหม่แบบนี้ไง
หลิวฉันอยากเอาสูตรของแกเนี่ยไปลองขายบ้างอ่ะนี่ไหม
เออ
ฉันสัญญานะว่าฉันเนี่ยจะไม่มาเปิดขายแข่งกับแกฉันจะเอาไอ้ตำเขย่าเนี่ยไปขายในออฟฟิศอย่างเดียวฉันสัญญานะ
ก็ได้นะแต่ปกติฉันขายแฟรนไชส์อยู่อะ
ฮะ ขายแฟรนไชส์ด้วยเหรอ แล้วฉันจะมีปัญญาซื้อแฟรนไชส์แกได้ไงอ่ะ
เออ งั้นเอาอย่างนี้ละกันถ้าแกสัญญาว่าแกเนี่ยขายเฉพาะในออฟฟิศนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะสอนให้ฟรีเดี๋ยวเธอเนี่ยมาเรียนกับฉันที่ร้านเรียนไม่กี่ครั้งเนี่ยก็เป็นละ
จริงดิทำไมแกใจดีแบบเนี้ยงั้นเริ่มทำตอนนี้เลยได้ไหมฉันตื่นเต้นน่ะฉันจะเอาไปขายจะได้รวยๆแบบแกไงนะ
ได้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะสอนแกเองไม่มีอะไรยากหรอกนะเรียนแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยก็เป็นละเดี๋ยววันนี้จะสอนสูตรตำเขย่าแล้วก็การเลือกวัตถุดิบให้ละกัน
ได้แต่ว่าฟรีใช่ไหม
เออก็ฉันบอกแล้วไงสำหรับเพื่อนเนี่ยฟรีอยู่แล้ว
งั้นเริ่มตอนนี้เลยฉันจะตั้งใจฟังแล้วเอาไปทำตาม
ได้อ่ะดูนะ นี่น้ำยำนะทำให้ได้ประมาณนี้เลยจะอร่อยแน่นอนไม่มีอะไรยากพริกเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะหรอกใส่แค่พอดีก็พอ ทำก่อนแล้วเราค่อยปรุงตรงนี้ทีหลังโอเคไหม
เออนี่ว่าแต่แกมีสูตรลับอะไรไหมอะบอกฉันได้ไหม
ไม่มีอะไรเยอะนี่ปลาร้าต้องตัวนี้เท่านั้นเลยมันถึงจะอร่อย
อ๋อ
นี่ส่วนมะละกอเนี่ยต้องเลือกมะละกอที่ลูกใหญ่ๆมันถึงจะอร่อยมันจะได้กรอบลูกค้าเนี่ยจะได้ติดใจ นี่แครอทเราก็ต้องใส่เพิ่มเพื่อเป็นสีสันเข้าใจไหม
แล้วไอ้พวกวัตถุดิบพวกนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรยากถั่วฝักยาวเนี่ยก็เลือกถั่วฝักยาวที่มันดีๆไม่เน่าแค่นี้เลยจบทุกอย่างไม่มีอะไรยากอร่อยเนี่ยมันอยู่ที่น้ำยำเธอเข้าใจไหม นี่ใส่ปลาร้า ใส่น้ำตาล
อืม
ใส่น้ำมะนาวไม่มีอะไรยากเลย
อืม
เป็นไงไม่ยากใช่ไหม
ก็ไม่ยากนะแกฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ทำไปเองแหละมันก็เหมือนร้านส้มตำทั่วไปนั่นแหละ
ใช่มันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่สูตรใครสูตรมัน อ๋อ <laughs> เดี๋ยวฉันเนี่ยไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะฝากแกเนี่ยดูแลร้านให้ฉันหน่อยนะ
อืมได้สิ
เออฉันลืมไปอ่ะพอดีว่าฉันทำตำเขย่าเนี่ยห้าสิบชุดใส่ในกล่องโฟมนะเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาเอาวานแกเอาให้ลูกค้าหน่อยแล้วก็ให้ลูกค้าจ่ายเงินด้วยนะ
ได้สิเดี๋ยวฉันดูให้นะ
<laughs> จ้าขอบใจมากนะ โอ้ยปวดฉี่
เอ่อตำเขย่าที่สั่งไว้ได้หรือยังครับ
อ๋อได้แล้วค่ะอยู่ตรงนั้นเลยนะคะลองนับดูก่อนนะคะว่าครบหรือเปล่า
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ เอ่อตำเขย่าห้าสิบกล่องกล่องละสามสิบบาทรวมเป็นพันห้านะครับ
โหขายส้มตำแค่วันเดียวได้เงินเป็นพันเลยเหรอ ทำไมขายดีแบบนี้วะไม่อยากเชื่อเลยวะ
เอ่อผมขอสแกนจ่ายนะครับสะดวกไหมครับ
อ๋อโอนได้ค่ะ
สแกนตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ อันนี้เป็น คิว อาร์ code เก่าค่ะ โอนตรงนี้ดีกว่านะคะ
อ๋อครับได้ครับ เอ่อเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ หวานหมูแล้วเราตำเขย่าจ้าตำเขย่านะจ๊ะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะตำเขย่าค่ะ โอ้ยทำไมวันนี้เนี่ยโชคดีแบบนี้เนี่ยได้ทั้งสูตรฟรี ได้ทั้งเงินฟรี วันนี้ดีดีจริง
อ้าวดาลูกค้าเนี่ยมาเอาของเลยใช่ไหม
ใช่มาเอาของเรียบร้อยละส่วนเงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีแกแล้วนะ
อ๋อจ้ะ
เออนี่งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะไม่ได้บอกที่บ้านไว้อะสงสัยตอนนี้เป็นห่วงละ
อ้าวเหรอ งั้นตามนี้แล้วกันนะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเนี่ยก็โทรถามฉันได้ตลอด
ได้ขอบใจมากเลยนะวันนี้ส่วน ตำเขย่าเนี้ยฉันขอนะ บ๊ายบาย
อ๋อ บายจ้า เอ๊ะลูกค้าโอนมาแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็นมีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นเลยอะ ลองโทรถามหน่อยแล้วกัน
ฮัลโหลครับ
มองส้มตำเขย่าเนี่ยได้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ได้รับแล้วครับส้มตำพี่เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับว่าแต่วันนี้มีเด็กใหม่เข้ามาทำงานด้วยเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่หรอกจ้ะนั่นน่ะเป็นเพื่อนพี่เองเขาเนี่ยมาเรียนสูตรตำเขย่าน่ะ <laughs>
อ๋อครับเออผมโอนเงินเข้าบัญชีน้องเข้าไปแล้วนะครับ
อ๋อเออครับ
อืมมีอะไรเหรอ
เฮ้ ยายดาร้ายนักนะ ทำเนียนตีสนิท ที่ไหนได้กลับมาขโมยเงินฉันงั้นเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ๊ย
ตำเขย่าเจ้าแรกเจ้าเดียวต้องสาขานี้เท่านั้นนะคะระวังไว้เถอะไปซื้อร้านอื่นจะไม่อร่อยเหมือนร้านฉันนะคะ ตำเขย่าจ้า
เอ๊ะแม่ค้าย้ายร้านเหรอครับ แล้วก็ เปลี่ยนคนขายด้วย
ใช่ค่ะฉันนี่แหละค่ะเจ้าของสูตรเจ้าอื่นเนี่ยก๊อปค่ะ
งั้นเหรอครับ งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมกินเจ้าที่ก๊อปเข้ามาตลอดเลยเหรอครับ ไม่ใช่เจ้าต้นตำรับ
ไม่ใช่หรอกค่ะร้านฉันเนี่ยมีร้านเดียวมีที่เดียวไม่มีสาขาไม่มีแฟรนไชส์ค่ะฉันว่าคุณเนี่ยโดนหลอกแล้วนะคะ
เหรอครับ แต่ที่ผ่านมาผมกินร้านนั้นรสชาติก็อร่อยนะครับ
ร้านที่คุณซื้อเนี่ยเป็นร้านที่ก๊อปสูตรร้านฉันมาค่ะและของที่ใช้เนี่ยไม่มีคุณภาพสู้ร้านต้นตำรับของฉันก็ไม่ได้เออนี่คุณร้านฉันเนี่ยตำทะเลตำซั่วตำนัวตำอะไรพวกนี้เนี่ยฉันขายสามสิบบาทนะคะส่วนธรรมดาเนี่ยยี่สิบห้าบาทเองค่ะ
เหรอครับโหถูกจังเลยนะครับ ถ้างั้นผมเอาตำปูปลาร้าหนึ่งที่แล้วกันครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ตำปูปลาร้า เออ <laughs> ตำปูปลาร้า <laughs>
โหแม่ค้าทำไม่คล่องเลย
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ โอนไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โหแม่ค้าทำไม่คล่องเลยอ่ะ ใช่เหรอ เจ้าต้นตำรับ
ได้เงินแล้วเว้ย คนแรก จะว่าไม่อร่อย แต่ก็อร่อยอยู่นะ ตำเขย่าจ้าตำเขย่าเจ้าแรกเจ้าเดียวมีที่เดียวนะคะตำเขย่าไหมจ้าอร่อยอร่อยแซ่บๆราคาถูกถูกเลยค่ะตำเขย่าไหมคะเออนี่น้องเอาตำเขย่าไหม
อืมทำไมวันนี้ลูกค้าเงียบจังอะ ปกติไม่เห็นเงียบแบบนี้นะ แปลกนะเนี่ย อืม
หืมรสชาติโคตรไม่อร่อยเลย แถมกลิ่นปลาร้ายิ่งกินแปลกๆอีก เฮ้ย
น้องเดี๋ยวก่อนสิ ส้มตำที่น้องซื้อมาเนี่ยซื้อมาจากที่ไหนหรอ
อ๋ออันนี้แหละครับผมซื้อมาจากร้านหน้าปากซอยครับ เอ๊ะ ว่าแต่เมื่อก่อนเราซื้อร้านนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมป้ายร้านนั้นถึงบอกว่าเป็นสูตรต้นตำรับล่ะ เออพี่ครับตอนนี้ผมงงไปหมดละสรุปแล้วร้านไหนกันแน่ครับที่เป็นร้านต้นตำรับ แต่ที่แน่ๆนะพี่ไอ้ร้านหน้าปากซอยเนี่ยโคตรไม่อร่อยเลยแถมวัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่ได้คุณภาพอีก <sighs> ไม่น่าเลยเราไม่น่าเห็นแก่ของถูกเลย
นี่น้องร้านพี่นี่แหละร้านต้นตำรับส่วนไอ้ร้านนั้นน่ะเป็นไอ้เพื่อนตัวดีของพี่เองที่มันเนี่ยขโมยสูตรไปขาย แหม ยายดาไหนกี้บอกว่าจะไม่ขายแข่งกับฉันไง อืม ได้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับพี่ผมไปด้วย น้อยทำแบบนี้มันหลอกลวงลูกค้าชัด ได้
ตำเขย่าจ้าตำเขย่าแซ่บๆนัวๆเลยนะจ๊ะ
นี่ดาเธอโกงฉันไม่พอเธอยังขโมยสูตรของฉันมาขายอีกเหรอแถมไม่พอนะยังขายตัดราคาฉันอีกจิตใจของเธอเนี่ยทำด้วยอะไรอะฮะ
นี่พูดจามั่วซั่วแบบเนี้ยมีหลักฐานเหรอฮะแล้วไงสูตรที่ฉันกับแกขายเนี่ยมันก็คนละสูตรกันฉันจะขายที่ไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉันที่นี่เนี่ยเป็นที่ของแกได้ไงฮะหรืออยากฟ้องเชิญเลยฉันไม่กลัว
เรื่องฟ้องเนี่ยฉันไม่ฟ้องอยู่แล้วเพราะว่าแกเนี่ยทำในรสชาติห่วยแตกยังไงก็สู้ฉันไม่ได้แต่ฉันจะฟ้องเนี่ยคือไอเดียที่แกขโมยมาต่างหากรวมถึงเงินที่ลูกค้าเมื่อวานที่โอนให้ด้วยรับรองเลยนะแกเนี่ยได้ติดคุกแน่
ช่วยไม่ได้ใครใช้แกเนี่ยไม่อยากอยู่ร้านเองล่ะแล้วมาโทษฉันได้ไง
เอาไปเลยนะแล้วคืนเงินมาให้ผมด้วยแหม รสชาติก็ไม่อร่อยแล้วยังมาอ้างอีกว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าต้นตำรับอ่ะ
แล้วใครแกเนี่ยโง่เชื่อฉันละฮะแล้วจ่ายค่าอะไรฉันไม่จ่ายเว้ย
อ้าวก็ค่าส้มตำไงนี่คนอย่ามาเสแสร้งว่าไม่รู้เรื่องนะ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเปิดร้านมาแล้วก็วุ่นวายขนาดนี้ละไม่กลัวไม่ขายมาด้วยไปดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณจะไปไหนอ่ะจ่ายค่าเสียหายมาให้ผมเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะฉันบอกให้ปล่อย
เอ้ย
เอ้ยน้องไม่ต้องตามไปหรอก พี่เนี่ยแจ้งตำรวจเรียบร้อยละป่านนี้นะตำรวจก็คงไปรอที่บ้านคนผิดยังไงก็ต้องได้รับโทษที่ก่อไว้ ไป
ครับ
ย่างเสียบเองได้แล้วค่ะ
โอ้ยไม่ได้กินสักทียืนรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะคะคือฉันไม่คิดว่าผลตอบรับเนี่ยจะดีขนาดนี้งั้นเอาเป็นว่าจะดีขนาด
เออแม่ค้าหยุดพูดพร่ำทำเพลงได้ละรีบเสียบได้แล้วเนี่ยคนเขาหิว
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะคะคือวันนี้ฉันมาคนเดียวนะคะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเสียบเองย่างเองเลยค่ะฉันคิดไม้ละยี่สิบบาทก็พอเสียบเท่าไหร่ก็ได้คุณลูกค้าโอเคกันไหมคะ
ถ้าเสียบเองแล้วยังต้องจ่ายเงินอ่ะสู้ไม่กินดีกว่า
เอ้าคุณลูกค้า เอา
แม่ค้าคะฉันโอเคค่ะ
อ๋อ ค่ะได้เลยค่ะ
แน่ใจนะว่าเสียบเองได้ตามสบายเลย
แน่ใจสิคะเสียบเท่าไหร่ก็ได้ค่ะฉันคิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยคงไม่เสียบจนล้นไม้และทำให้ฉันเจ๊งหรอกค่ะ
รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว
แม่ค้าคะทำแบบนี้เนี่ยไม่กลัวว่าร้านจะขาดทุนเอาหรอคะ
ไม่หรอกค่ะฉันคิดว่าช่วยๆกันนะคะและอีกอย่างทุกคนเนี่ยก็เป็นลูกค้าของฉันคงไม่มีใครโกงฉันได้หรอกค่ะ
แต่ฉันเกรงว่าจะมีบางคนนะคะที่ไม่ได้คิดแบบนั้น
งั้นฉันเสียบได้ตามสบายนะคะ
เสียบเยอะๆ เสียบไม่ยั้ง เสียบให้ล้นไม้ไปเลย นี่
โอ๊ย
ไม่เห็นเหรอคนเขาเสียบอยู่เนี่ย น้อย
โหคุณเสียบเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่เกรงใจแม่ค้าเขาบ้างหรอคะคุณอย่าลืมสิมันไม่ใช่บุฟเฟ่นะที่จะได้ใส่ไม่ยั้งแบบนั้นน่ะ
นี่ เมื่อกี้เธอไม่ได้ยินเลยไงแม่ค้าเขาพูดนี่ว่าเสียบเองได้เลยตามสบายอ่ะ
แต่ว่าคุณเนี่ยก็ควรมีความเกรงใจนะคะมารยาทมีไหม
มีแล้วจะสนใจมาทำไมอ่ะเราเนี่ยต้องเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักสิ อยากให้เสียบเองย่างเองทำไมล่ะ
ถ้าคุณไม่อยากเสียบเองเนี่ยก็รอแม่ค้าเขาสิคะไม่ใช่มาเอาเปรียบเขาแบบนี้
เอาเปรียบฉันไม่ได้เอาเปรียบฉันก็แค่ใช้เงินให้คุ้มเฉยๆ
ใช้เงินให้คุ้มใช่ไหมคะได้ แม่ค้าคะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่อยากเสียบเองค่ะ
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เอ่อคุณลูกค้าคะถ้าไม่สะดวกที่จะเสียบไม้เองเดี๋ยวแม่ค้าเสียบให้ก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อย
ไม่เป็นไรฉันเสียบเองได้
งั้นเชิญตามสบายเลยนะคะถ้าเสียบเสร็จเนี่ยมาย่างตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แบบนี้สิ perfect
เฮ้ยอะไรจะลีลาขนาดนี้ไม่เห็นเหรอว่าฉันเนี่ยรอคิวย่างอยู่อะ
อืม อร่อยจริง
เฮ้ยทำไมคุณทำแบบนั้นน่ะเสียมารยาทจริงๆเลยนะทำไมคุณไม่เก็บไม้ไปให้แม่ค้าเขาคิดเงินล่ะ
เอาเก็บไปให้เขาคิดเงินก็โง่ละเพราะว่าฉันเนี่ยทำเองกินเองแล้วก็ย่างเอง
แต่คุณคะแม่ค้าเนี่ยเขาก็มีต้นทุนเหมือนกันนะคุณมาทำแบบนี้เนี่ยแม่ค้าก็ขาดทุนกันนะสิ
ไม่อะฉันสะดวกแบบนี้ แล้วเธอเป็นใครไม่ทราบไม่เดือดร้อนทำไมเป็นเจ้าของร้านเลยไงเดือดร้อนแทนเขาเนี่ยฮะ อืม อืม กินเองย่างเองอร่อยจริง
ถ้าอร่อยมากเนี่ยก็รีบกินเพราะว่าฉันเนี่ยรอคิวย่างอยู่
อืม เอาไหมคะคิดเงินให้หน่อยฉันรีบคิดไวๆล่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ โอ้ยใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ อืม ไม่ใช่นะคะ โทรผิดแล้วล่ะค่ะ เอ้า โทรผิดเหรอ เอ่อ ของลูกค้า หนึ่งสองสามห้าไม้ ไม้ละยี่สิบบาทก็เป็นเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยจะราดหรือว่าแยกไหมคะ
อ๋อ ราดเลย
ค่ะ ราดเยอะๆไปเลย น้ำจิ้มแซ่บๆ
แอบกินไม่รู้ตั้งกี่ไม้แล้วจะขโมยเงินแม่ค้าอีกเหรอ
<coughs>
นี่คุณคิดจะทำอะไรของคุณอะ
นี่เธอยุ่งอะไรด้วยเนี่ยหุบปากไปเลยนะอย่ามายุ่ง เออแม่ค้าอ่ะเงิน
อ๋อ นี่ค่ะ รอสักครู่นะคะ อ้าว เมื่อกี้ฉันมีแบงค์พันนี่ แล้ว หายไปไหนอะ เอ้า
นี่แม่ค้าเงินน่ะทอนเป็นไหมทำไมช้าจังเนี่ย
อ๋อ เป็นค่ะ เป็นค่ะ รอสักครู่นะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ที่ทำให้รอนาน อ๋อ นี่ค่ะ เก้าร้อยบาทเงินทอนค่ะ
ก็แค่นั้นน่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้โห
มันหายไปไหนอะ
วันเนี้ยเป็นวันของเราจริงๆได้ทั้งของกินได้ทั้งเงิน โชคดีจริงๆเรา
แปลกจัง ก็รู้สึกว่ามันอยู่ตรงนี้นี่
แม่ค้าคะ
เออมีอะไรหรือเปล่าคะคุณคะย่างเองเลยนะคะถ้าย่างเสร็จเขาไม่คิดเงินค่ะคือฉันกำลังยุ่งกับการหาเงินอยู่นะคะ
หาไม่เจอหรอกค่ะ หายังไงคุณก็หาไม่เจอแน่นอน
อ้าว ทำไมเหรอคะ
ก็เมื่อกี้เนี่ยคุณทำเงินของคุณตกไว้ แล้วผู้ชายคนเมื่อกี้เนี่ยก็เก็บเงินของคุณแล้วเอามาจ่ายให้คุณไงคะ สรุปแล้วเขาได้ทั้งกินฟรีและได้เงินไปใช้ฟรีๆอีกด้วย
ว่าละทำไมหาตั้งนานก็หาไม่เจอ ก็จำได้อยู่ที่ในกระเป๋า คนสมัยเนี้ยใจร้ายจังเลยนะคะ
ฉันว่าคุณเนี่ยรีบไปแจ้งความดีกว่านะคะ จะได้เป็นบทเรียนให้เขา และเขาจะได้ไม่กล้าทำแบบนี้กับใครอีก
เอ่อฉันว่าไม่ต้องแจ้งความหรอกค่ะถือซะว่าทำบุญแล้วกัน แล้วอีกอย่างที่นี่เนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด แจ้งความไปก็ไม่สามารถจับเขาได้หรอกค่ะ อีกอย่างนะคะเขาเนี่ยเป็นลูกค้าใหม่ ฉันไม่รู้เลยค่ะว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน ไม่น่าเลยมันต้องพันหนึ่ง
ตายแล้วค่ะ ฉันเจอเงินได้ หนึ่งพัน บาทค่ะ นี่ไงคะ หนึ่งพัน บาท เงินนี้เป็นของใครคะ สามารถเข้ามารับได้ที่ฉันนะคะ
เงิน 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 เงินอ๋อเงินของฉันเองเอามานี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันจะมั่นใจได้ไง ว่าเงินเนี้ยเป็นของคุณ มีอะไรยืนยันได้บ้างคะ
เออคือว่า เอาไงดีวะ จะเอามุกอะไรให้มันเชื่อเราดี
ว่าไงคะ สรุปแล้วเงินนี้เป็นของคุณ หรือว่าเป็นเงินของแม่ค้ากันแน่
เออ
อ้าวพร้อม ยังไม่ไปสัมภาษณ์งานอีกเหรอ เดี๋ยวก็สายหรอก
เออกำลังจะไปอยู่นี่ไงแต่ติดปัญหานิดหน่อยอะ
อ้าวคุณดา สวัสดีครับ อ้าวพร้อม รู้จักคุณดาด้วยเหรอ งั้นก็สัมภาษณ์งานง่ายเลยอะสิ
คุณดา อย่าบอกนะนี่เป็นคุณดา เอช อาร์ ของบริษัทอะ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอ หรือว่าตกใจ
เปล่าฉันไม่ได้ตกใจซะหน่อย ฉันแค่ไม่คิดน่ะว่า เอช อาร์ ของบริษัทใหญ่โตจะมากินปิ้งย่างข้างทางแบบเนี้ย
ทำไมล่ะ ปิ้งย่างข้างทางเนี่ยก็อร่อยดีนะ ผู้ชายคนนี้เหรอ ที่จะเข้ามาสัมภาษณ์งานเป็นผู้จัดการคนใหม่ล่าสุดอะ
อ๋อ ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
คงไม่ต้องสัมภาษณ์ได้เสียเวลาหรอกเนาะเพราะยังไงแล้วคุณก็น่าจะรู้คำตอบดี
สวยจริงๆเรา
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจะไปไหน
ทำไมจะให้ฉันไปไหนอีกก็ในเมื่อเธอพูดเองนี่ถ้าฉันไปสัมภาษณ์งานเธอก็ไม่รับอยู่ดี
รู้ตัวก็ดีค่ะ นี่ แล้วตอนนี้เนี่ย ฉันก็ยังไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้น
<laughs> นี่เธออย่าลืมสิเธอไม่ใช่เจ้านายฉันซะหน่อยมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันไม่ทราบฮะ
ฉันมีสองทางเลือกให้คุณ คุณจะจ่ายเงินค่าปิ้งย่างและคืนเงินให้แม่ค้าหรือว่าจะให้ฉันเข้าไปแจ้งความ
เอาสิแจ้งเลยเธอเนี่ยไม่มีหลักฐานอยู่แล้วนี่
หลักฐานก็ตัวฉันนี่แหละค่ะและฉันมั่นใจนะคะว่าแถวนี้เนี่ยต้องมีกล้องวงจรปิดแน่นอนคนที่ขี้โกงและชอบเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้เนี่ยบริษัทของฉันไม่ต้องการหรอกนะคะรับมาก็เหมือนขยะโรคบริษัทเปล่า
คุณคะ จะคืนเงินไหมคะ ถ้าไม่คืนเงินจะแจ้งตำรวจนะคะ
อ่ะนี่เงินที่เก็บได้ ส่วนนี่ค่าปิ้งย่าง
ครบค่ะ
โถ่เว้ยเสียงานไม่พอเงินก็ไม่ได้อีกไม่น่าโลภเลยเรา
ขอบคุณมากนะคะคุณ
ค่ะ
คนสมัยเนี้ยน่ากลัวจริงเลย